ตั้งแต่ที่เขารับตำแหน่งนะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ารับอย่างเป็นทางการเลยนะตั้งแต่ก่อนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเนี่ยอิชิก็เริ่มทำงานแล้ว
ค่ะ
ไปดูบอลแทบจะเรียกว่าทุกเกมเลยเออไม่ใช่ทุกเกมทุกทุกวันที่มีบอลเลยมั้ง
ใช่ อย่าง
มันอืม
อย่างลีกคัพเนี่ยนะครับ มีอยู่วันนั้นน่ะนะฮะ
ดูสองแมตช์เลย
ดูสองแมตช์เลย
ในวันเดียวเพราะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในการไปดูฟอร์มนักเตะที่สนามเนี่ย
เออ
ระดับอิชิอิเขาน่าจะเห็น อ่าเห็นใครที่แบบพอจะมีแววเพิ่มเติมแหละแต่จะทดไว้ก่อน
ครับ อืม
ชุดนี้เป็นชุดแรกก็ถือว่าสำคัญในระดับหนึ่งไปเจอญี่ปุ่นเขาก็ประกาศออกมาตามนี้นะครับ ผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับกับปฏิวัติคำไหมสองคนนะบุรีรัมย์แล้วก็ทรูแบงคอกกองหลังเนี่ยเรียกมาหกคนเองนะครับธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์นะครับจักรพันธ์ไพสุวรรณกับสันติภาพจันง่อมนะครับ
ครับ
ค่ะ
จากบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับสุพรรณทองสงจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอเลียสดอลเลาะนะจากบาหลีแล้วก็นิโคลัสมิเกลสันนะครับก็ฟิตสมบูรณ์ดี
ครับ
อืม
ละมาจาก โอ บี โอ เดนเซ่ กองหน้าสามคนเองนะครับที่สินแดงดาบีจีปทุมนะครับทีศักดิ์เผยพิมายการท่าเรือแล้วก็สุพนัทเหมือนตาจาก โอ เอช ลูเวนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งกองกลางเพียงแต่ว่ากองกลางเนี่ยหลายคนเนี่ยมันสามารถเล่นกองหน้าได้ถูกไหม
ค่ะ
อืม
อ่าเล่นหน้าด้านด้านข้างก็ได้นะครับอ่ากองกลางก็จะมีสารัชอยู่เย็น พิธิพัฒน์อ่าพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับสองคนนี้ก็จาก บี จี ปทุมนะครับทรูแบงคอกก็มีสองคนนะครับปกเกล้าอนันต์กับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึก
อืม
รุ่งรัตน์ก็หายเจ็บกลับมาสมบูรณ์ดีแล้วนะครับเมืองทองมาสามนะครับกองกลางพิชาอุทรา
ครับ
วิรเทพป้อมพันธ์แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรท่าเรือมาสองครับบดินทร์ผาลา นี่ยิงโชว์อิชิอิเลยนะในเกมล่าสุดอะ
เออ
ฟาดอ่ะเออ
ฟาดลูกนั้นตอนแรกอิชิอิแบบลังเลลังเลอยู่
กระโดดฟาด ฟาดอย่างนี้เอาไปเลย
พอฟาดปุ๊บ จริงๆบดินทร์ก็ไม่ได้คงไม่ได้ลังเลหรอกนะก็คงมีชื่ออยู่แล้วล่ะก็ยิ่งการันตีไป
ครับ เออ
แต่ว่าเราก็จะเห็นรายชื่อส่วนมากก็เป็นรายชื่อสโมสรที่อิชิอิเขาไปนั่งดูเกมในสนามนะ
ทั้งนั้นเลย
เออ
ใช่นะครับ
ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์วันนั้นก็เล่นเด่นนะครับ
อืม
สุภโชคสารชาติจากซัปโปโรมาเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะมา
ค่ะ
กฤษฎากาแมนจากชลบุรีก็ติด
เป็นหนึ่งในชลบุรีเดียวนะ
ครับ
ที่ติดเข้ามาในชุดนี้
อืม
ครับ
ก็ อ่า
ชลบุรีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอ่อจะจะติดทีมชาติชุดยูยี่สิบสามซะเป็นส่วนใหญ่ไง
ครับ อ่าใช่ชุดเล็ก
นะฮะแต่ว่าชุดใหญ่เนี่ยมันก็จะมีไอ้กฤษดานี่แหละที่เอ่อ ในยุคนี้
อ่า
มีศักยภาพเพียงพอที่จะติดชุดใหญ่ได้นะครับ
ก็ถ้าจะมีการแบบตั้งคำถามนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องกองหลังไหมว่าเอ๊ะทำไมเรียกมาแค่หกคน
หรือว่าวิธีการเล่นไง
น้อย แต่ตรงนี้น่าคิด
อาจจะยืนแบบว่าเน้นอัดกลางไหม
ยืนแบบไหน อ่าแต่มันอืม
แล้วหลังไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้เล่นหลังสี่เล่นหลังสามหรือเปล่า
อาจจะแบบทดสอบกอง
คือผมดูแล้วเนี่ย
กองกลางอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะคือถ้าเป็นเอเชียนคัพเนี่ยนะประตูต้องเอาไปสามคนแต่ว่า
อ่าประตูทั้งสาม
แต่ว่าไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นใช้แค่สองคนพอสำหรับประตูนะฮะ
อืมอืม
กองหลังเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นเอเชียนคัพนั้นคงจะใช้มากกว่านี้
อืมอืม
น่าจะคืออย่างน้อยก็ตำแหน่งละสองคนน่ะ
ใช่นะฮะ
ตอนนี้ถ้าดูจากนี้คือซ้าย เหมือนซ้ายของธีราทรไม่มีไหมมีใครที่เล่นซ้ายกับธีราทรไม่มีนี่ใช่ไหม
ไม่มีเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติคนเดียวนะครับอีกคนที่พอเล่นได้ก็คือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลที่หลังๆมาเนี่ยถูก
คนเดียว
บี จี ปทุมยูไนเต็ดถูกโค้ชธงเนี่ยถูกจับไปเล่นวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายซะบ่อย
เอาเหรออ๋อพิวัตรก็มาเล่นได้อ่าอ่าอ่า
นะฮะ ใช่นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเขานะครับผมมองว่าอิชิที่เขาเรียกตัวลักษณะอย่างนี้มาเนี่ยนะฮะน่าจะทดลองกองกลางหลายๆคนว่า
อืมใช่
เออ
ใครเหมาะสมที่จะเล่นภายใต้แท็กติกเขาได้บ้างนะครับ
ใช่ อ่า พี่จี้ว่าไง
แล้วเกมเนี้ย
อืม
มันอุ่นเครื่องแค่เกมเดียวไง เพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นมันไม่ต้อง rotation มัน
ใช่
ครับ
ไม่เหมือนกับศึกเอเชียนคัพที่เราอะอย่างน้อยในรอบแบ่งกลุ่มมันต้องมีสามเกมมันก็
เตะสามนัด อืม
อืม
ต้องมีการวางแผนว่าระยะยาวจะเล่นยังไงถูกไหม
อ่า
ครับ
แต่เนี้ยเอาเอาแค่เกมนัดเดียวพอเขาอาจจะมี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในใจอยู่
ใช่
อืม
แล้วแล้วก็รอดูซิว่าการฝึกซ้อมร่วมกันเป็นอย่างไร
ใช่ อืม
แล้วก็ถ้าได้รับโอกาสลงเป็นตัวสำรองเนี่ยจะจะโชว์ฟอร์มได้ดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอืม
อืม อืม นะ
อืม
อ่ะก็ส่วนกลางกับหน้านี่ดูแล้วไม่ไม่ไม่ได้ติดตรงไหนนะโอเคนะเออมันขยับขึ้นไปเล่นหน้าได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับก็ อืมก็อาจจะไม่มีสุภชัยใจเด็ดนะดาว
อืม
เออสุภชัยหายไป
ซัลโว ดาวซัลโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ
ที่หายไปก็อีกคนหนึ่งคือชนาทิพย์
ใช่ชนาธิปก็มีการบาดเจ็บนะฮะไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ว่าสุภชัยไม่มีชื่อเนี่ยหลายคนเขาก็
แต่ชนาทิพย์เจ็บอืม นะครับ นัดล่าสุดก็ยิงนี่ใช่ไหมเออเออใช่ใช่สุภชัยหายไป
เอ่อตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
อืม
นะครับ
อืม
อ่าทีนี้ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงบ่ายเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้นะก็จะเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัววันพุธหน้า
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมหลังคริสต์มาสอ่ะนะแล้วก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบเก้าอ่าก็เข้าแคมป์เก็บตัวซ้อมร่วมกันสองวันศุกร์เดินทาง
นี่หนูแอบคิดนะนักเตะญี่ปุ่นนี่เขาต้องเดินทางกลับมาเก็บตัวไหมหรือเขารอที่นู่นเลยหมายถึงนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ว่า
คือตอนนี้มันปิดฤดูกาลไง
อืม
เออนะฮะสุภโชคก็กลับมาแล้วส่วนเอกนิษฐ์ตอนนี้ยังอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย
อ่า
ยังติดภารกิจกับอุระวะเรดนะฮะในการไปเล่นสโมสรโลกอยู่
เดี๋ยวมีนัดชิงที่สาม
ใช่ก็ชิงกับอัลอาลีนะฮะก็อยากจะให้เจ้าบุ๊กลงเล่นในแมตช์นั้นด้วย
อืม
หลังจากเมื่อคืนเนี่ยเจอแมนซิตี้เสียดายนะไม่ได้ลงอืม
อืม
ก็ก็คงจะบินกลับมาที่เมืองไทยกันทั้งคู่นั่นแหละใช่
นะ
ค่ะ
ใช่
ไหมแล้วก็เพราะว่าต้องเข้าแคมป์เก็บตัวรายงานตัวแล้วมันต้องซ้อมร่วมกันก่อน
อืม
แล้วค่อยเดินทางไปญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นก็คือวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีภารกิจใหญ่ละนะก็คือเอเชียนคัพที่กาตาร์เอเชียนคัพที่กาตาร์เนี่ยเขาเริ่มกันตั้งแต่
อืม
สิบสอง มกราคมแต่เกมแรกของเราเนี่ยรอสี่วัน
ครับ
อืม
สิบหกมกราคมเจอคีร์กิสถาน
อืม
ยี่สิบเอ็ด มกราคมเจอโอมาน ยี่สิบห้า มกราคมเจอซาอุดิอาระเบียหลังจากนั้นก็เป็นรอบน็อกเอาท์ละก็หวังว่าเราจะอย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้นะต่อ
ใช่ อืมคือสองแมตช์แรกที่เจอกับคีร์กิสถานกับโอมานนะผมอยากให้มีสี่แต้ม
อืม
อืม
สี่แต้มนะฮะในระบบการแข่งขันแบบในรอบแบ่งกลุ่มมียี่สิบสี่ทีมนะนะฮะเอาแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบแล้วก็
อืม อืม
อันดับสามที่ดีที่สุดอีกสี่ทีมเนี่ยผมว่าสี่แต้มน่าจะพอ
อืมก็มีโอกาส
อืม
นะครับ
นะอันดับสามมันก็ยังดีกว่าว่าเข้าแค่ที่หนึ่งที่สองอ่ะ
ใช่
เออหรือว่า
อืม
ใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้อะเข้าที่สองเลยก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าการไขว้ไปเจอทีมต่อไปก็จะง่ายขึ้นหน่อย
ก็ดีกว่า ใช่ใช่ ใช่อันดับสองมันจะมีโอกาสที่เจออันดับสองด้วยกันอะไรเงี้ยแต่
ใช่
อืม
อันดับสามเนี่ยคุณคุณหลบที่หนึ่งไม่ได้เลย
อืม
คุณต้องเจอแชมป์กลุ่ม
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอ่ะอันนี้เป็นเอลิสดอลลอนะคือเท่าที่ผมลองมาวิเคราะห์เองเนี่ยนะฮะ
เออเป็นไงบ้าง
สมัยที่อิชิคุมบุรีรัมย์ก็ดีหรือว่าคุมสมุทรปราการก็ดีเขาจะใช้เซนเตอร์แบ็กที่รูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง
อ๋อเอเลีย
แล้วก็เซน
อืม
สมาแล้วอย่างนี้
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเป็นคนที่อ่ารูปร่างอาจจะไม่สูงใหญ่แต่ว่าทางดีทางบอลดี
อืม
อ่าคน
เออชั้นเชิงดี
ทางบ้านล่ะ
คน
ทางบ้าน
ทางบ้านแย่ ดังนั้นเนี่ยนะมันอาจจะ อาจจะเป็นเอเลียสที่จับคู่กับจากพันธุ์ไพสุวรรณก็ได้
อืม จักรพันธ์เหรอ
อ่า
เออนะจาก
คือเหมือนเซนเตอร์สอง
นะ
สุพรรณไงหรือว่าไง
คนเนี่ย
สุพรรณก็เป็นอีกคนที่อยู่ในข่ายนะครับเพราะว่าทำผลงานกับแบงคอกได้ดีเหมือนกัน
เออดีนะอืมอืม
เออ
คือเป็นเซนเตอร์สองสไตล์ที่จับมาให้สามารถรับ
ใช่ อืม
ปกติ
รูปแบบการบุกของคู่ต่อสู้
อ่าปกติอิชิอิจะวางแบบนี้วางแบบนี้ประมาณนี้
จะวางแบบนี้นะแล้วผมแล้วผมมองว่าการไปเล่นกับญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าเอเชียนคัพก็ดีเนี่ยควรจะมีเซนเตอร์แบ็กที่มีรูปร่างสูงใหญ่
อ่ะถูก
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างไปเจอกับทีมที่จากตะวันออกกลางเนี่ยเขาสูงใหญ่กว่าเราอยู่แล้ว
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่มีเซนเตอร์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่อย่างเอเลียสเนี่ยนะครับโดนจู่โจมลูกกลางอากาศได้
อืม
ได้ง่ายอย่างแน่นอน
อ่า
อืม
อ่ะ ก็ลองดู ดูการจัดตัวนี่ดูไปไปมาก็ปวดหัวแทนอิชิอิเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
กองหลังเนี่ยยังพอมองภาพออกนะ ซ้ายธีราทรขวามิเคลสัน
ใช่
ยืนพื้นมันก็เหลือแค่เลือกเซนเตอร์
อืม
แล้วก็จะเล่นเซนเตอร์แบ็กสามคนไหมแต่ไม่น่านะ
อืม
น่าจะเป็นเซนเตอร์คู่นะ
ไม่น่าครับเพราะว่า <laughs> ว่าอิชิอิเนี่ย
ใช่
ไม่ว่าจะคุมทีมไหนก็แล้วแต่ใช้แผง back four ตลอด
อืม
ทีเนี้ยมันเหลือกลางขึ้นไปถึงหน้านี่แหละ ถูกไหมกลางนี่โอ้โหจับใครใส่อ่ะ เพียบหมดเลยอ่ะ นะอ่ะ
กลางรับก็มีกฤษฎากาแมนก็เล่นดีนะสารัชอยู่เย็นก็ใช้ได้พิธิวัฒน์อีก
เออ สรุปกฤษดากาแมนจะเป็นกลางรับใช่ไหมจะไม่โดนจับไปเล่นเซนเตอร์แล้วนะ
น่า ก็เอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอิชิอิเขาอาจจะมองเหมือนปาโน่ก็ได้ไง
เออ
อันนี้ก็ต้องก็ต้องดูมันบางที
อืม ครับ
บางทีอาจจะเสียดายการเรียกว่าเสียดายฝีเท้าอ่ะ
ขึ้นบอล อืม
เอออาจจะต้องเอามาใช้เพื่อกลางมันก็มีหลายคนที่เล่นได้
อืม
เราก็อยากเห็นลูกนัดเล่นเหมือนกันนะเพราะว่าฟอร์มฟอร์มดี
ใช่ คือ
รอบล่าสุดเจ็บ
เออเล่นเขาเรียกว่าเป็นริมเส้นกราบขวา
เนี่ย
รุ่งรัตน์นะฮะ
จัดไงพี่ชี่จะจัดไงเนี่ยดูดิ
ยาก
สารัต
หนูดูแล้วไม่รู้จะเลือกยังไงเลยอะแล้วพี่เสียดายน้อง
พิธิวัฒน์ เออรุ่งรัตน์ วีระเทพเจริญศักดิ์บดินทร์สุประโชคเอกนิษฐ์กฤษดา
คือ
จัดยังไงเนี่ย
คือหลายๆคนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกันไป
เออ
อืมอืม
นะอย่างวีระเทพเนี่ยนะฮะคือเขาออกบอลได้แม่นยำแต่ว่าเกมรับอาจจะสู้พวกพิธิวัฒน์หรือว่ากฤษดาไม่ได้
อ่า ไม่ได้อ่าอ่า
นะครับอืม
นี่ ลองคุณผู้ชมก็ลองลองทายสิบเอ็ดตัวจริงเล่นๆของทีมชาติไทยชุดชุดแรกสุดในมืออิชิอิก็ได้นะ
ลองทายเล่นๆกันแล้วกัน เออ
ค่ะ
ครับ
สนุกสนุกต่อลองจัดดูสิต่อ
ประตูเนี่ยผมผมเชื่อว่าอิชิเขาชอบปฏิวัติคำไหม
อ่
อ๋อเหรอ
เออ
า
แต่อุตส่าห์เรียกพี่แชมป์มานะ
นะ ใช่นะแต่ผมมองว่าเขาเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมุทรปราการแล้วไงเขาน่าจะเอ่อ
อ๋ออ่ะปฏิวัติ
รู้ฝีมือกันเป็น
อ่
แล้วช่วงนี้ป
อย่างดี
า
ฏิวัติคำใหม่แล้วกับทรูแบงคอกนี่เขาเสียประตูน้อยมาก
ใช่ประตู
ใช่ใช่ใช่
นะอืม
น้อยใช่นะฮะ
อ่าหลังอ่ะ
แบ็กซ้ายเนี่ยธีราทรแน่นอนแบ็กขวานิโคลัสแน่นอนคู่เซนเตอร์แบ็กผมมองว่าเอเลียสต้องยืนนะเพื่อป้องกันลูกโด่งส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นจากพันไพสุวรรณ
อ่า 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 เจียวพันธ์ใช่ไหมอ่า
เออนะฮะ
กลางนี่ปวดหัว
กลางรับ
กลาง
เลย
กลางรับเนี่ยอาจจะเป็นสารัช
กฤษดาไหม
สา
อ๋อสารัต
อ่า
รัชอยู่เย็นยืนพื้นคนหนึ่ง
เหรอ
อ่า
อ่า
อีกคนหนึ่งเนี่ย อ่ะอาจจะเป็นกฤษดาก็ได้
เอ่อสารัชกฤษดา
นะ อ่ากฤษดากฤษดา
อ่าตัวรุกสามคน
อ่ะอ่ะเบอร์สิบในชุดนี้ก็น่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาแหละมันเป็นใครไปไม่ได้
อ่า
อ่า
นะฮะส่วน
ซ้ายต้องพี่เช็คไหมอ่ะ
ซ้ายก็ต้องพิเชคแหละนะฮะสุภโชคสารชาติ
ขวาล่ะ
อืม
ขวา ขวาเนี่ย
น้องแบงค์เหรอหรือยังไงดีหรือเป็น
อาจจะเป็น สุพนัทหรือไม่ก็อาจจะเป็นรุ่งรัตน์ก็ได้
เป็นไงเออลุงรัฐอีกโอ้โหลุงรัฐอีกคนเออ
นุ่งรัดกำลังดีเลยนะ
คือ
ตายแล้ว
คือถ้าหากว่ามองที่ผลงานทีมชาติเกมล่าสุดแต่สุพนัทโอเคนะ
อืม
อืม
แต่สุพนัทเองเนี่ยนะฮะเล่นในลีกเบลเยียมการลงสนามสัมผัสเกมเนี่ยอาจจะน้อยกว่ารุ่งรัตน์เอออาจอิชิอาจจะมองมุมนี้ก็ได้
น้อยอ่า อยากเห็นลุงรัฐเหมือนกันนะ
อาจจะให้รุ่งรัตน์
อย่าลืม
เล่นเป็นตัวหลัก
อย่าลืมเจ้าเท่คนนะ
เออเจริญเออใช่เจริญทางวงกรก็เป็นอีกคน
เออ
ดู
เออ
หนึ่งที่อยู่ในข่าย
ดิปวดหัวไหมอ่ะ
นะฮะ
เกิดก็ดีแล้วนะเป็นข่าวดีที่ว่าปวดหัวในการเลือกอ่ะ
ตอนนี้อิชิบอกว่า หรือว่าเราจะไม่รับงานนี้ดีเพราะว่า จับตัวยากเหลือเกิน
แล้วกองหน้าเป็นพี่มุ้ยไหม
กองหน้าคือมันต้องแน่นอนว่าต้องเป็นธีรศิลป์แน่นอนครับเพราะว่าเจอทีมจากทีมอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะต้องใช้กองหน้าที่ครบเครื่องแล้วก็มีประสบการณ์
ถ้าฟิตสมบูรณ์ดีก็ต้องเป็น
อืม
อืม
ธีรศิลป์นะเนอะ
ใช่
แต่ว่าเออแต่สุภชัยไม่ติดนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่ามุมมองของอิชิอิเนี่ยเขามองแบบไหน
อืม
นะฮะทีนี้ หลังจากประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยโอเคแน่นอนว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มีมีทั้งด้านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มีแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็จะบอกว่าอิชิอิไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเองหรอกอะไรแบบประมาณประมาณนี้มาดามแป้งก็บอกว่า
เออ มีใบสั่งหรือเปล่า
เลือกเองเลือกเอง เนี่ยในในเพจของมาดามแป้งเลยนะคุณนวลพันธ์คุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ย
โอ้โหมาคอมเมนต์ตอบอย่างไวเลยนะฮะ
ตอบเองเลยมาดามแป้งตอบเองเลยก็มีคือมีทั้งส่งกำลังใจทั้งเชิงประชดประชันเนี่ยมีหมดมีหนึ่งในความคิดเห็นเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าคงไม่ใช่อิชิอิเลือกแน่นอน
เออนะ
อืม
มาดามแป้งกลับเข้ามาตอบเลยเขาเลือกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เออ
จบเลย <laughs> จบเลย คือดูจากการประกาศรายชื่อก็ไม่ สำหรับพี่พี่ก็ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลยนะก็โอเคเลยนะถือว่าเป็นการ
ค่ะ
เออ
ประกาศที่ เอ่อไม่ไม่ได้มีอะไรที่มันขัดใจเอ่ออาจจะมีคำถามเรื่องไอ้สุภชัยเนี่ยที่เคยติดมาตลอดเนี่ยอิชิมองยังไงถึงไม่เลือกอ่า
เออ
เขาน่าจะมี
มุม
แนวทางของเขาอะว่าเออมีเหตุผลของเขานะ
ครับ
อ่ะ ใครอยากไปดูเกมเนี้ย ก็ น่าจะได้อยู่นะสนามมันเขาจุต้อง
มัน
แปดหมื่น ที่นั่งอ่ะ
มันมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
เหลือพี่ว่าไม่ไม่ยังไม่ไม่พี่ว่าไม่น่าโซเอานะนะครับ
คือคือเหมือนตอนเนี้ยแฟนบอลที่ญี่ปุ่นก็โอ้โหแห่แหนกัน
เหรออืมแต่ที่มันมันความจุ
จับ จับจองที่นั่งกัน
แต่
มันเยอะมาก
เพียบเลยนะ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนได้ยินแว่วๆมาว่าโซนของทีมเยือนอ่ะมันไม่ได้มีเยอะไง
แปดหมื่น ไม่เป็นไรก็ไปดูกับเจ้าบ้านไง
อืม
อ๋อ
เออไม่เป็นไรหรอก
แต่จริงๆมันเป็นเกมอุ่นเครื่องมันก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ
เออ ใช่ใช่แล้วตั๋วเนี่ยใครใครไปญี่ปุ่นช่วงเนี้ยก็ถือว่า
ปีใหม่พอดี
ก็โชคดีเหมือนกันนะใครอยู่โตเกียวแล้วสนใจฟุตบอลเนี่ยผมว่าก็ไปหาซื้อตั๋วได้นะสนามกีฬาแห่งชาติของญี่ปุ่นนะครับที่โตเกียวนะอ่าก็ที่นั่งโอ้โหก็มีหลายประเภทเลยนี่ดูมีที่นั่งมีระเบียงมีที่นั่งแบบมีถุงนำโชคด้วยนะ
อืม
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 เออของบ้านเราก็น่าจะแบบถุงโชคดีอะไรน่าจะมีแบบนี้บ้างนะ
อ่าประมาณนั้น
อืม
ที่นั่งพรีเมียมสองคนสามคนสี่คนที่นั่งครอบครัวสามคนสี่คนห้าคนที่นั่งประเภทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือก็มีหลากหลายหลากหลายราคาด้วยนะตั้งแต่หลักพันกว่าบาท
อืม
ไปจนถึงหลักหมื่นกว่าบาทก็มีอะไรเงี้ย
แต่หลักหมื่นสามคนหารออกมาก็เป็นหลักพันอยู่ดีอืม
ใช่ใช่อืมพี่ว่ามันก็ จับ เอ่อซื้อหาได้ในในราคาที่ก็คุ้มอ่ะสำหรับการดูบอลดูทีมชาติญี่ปุ่นเตะกับทีมชาติไทย
อืม อืม
ครับ
ใช่ไหมอ่ะใครไปญี่ปุ่นช่วงเนี้ยก็ช่วงที่มีเกมเตะพอดีวันที่หนึ่งเนี่ยก็
ก็ลองดู
ลองดูใครสนใจนะครับแล้วก็ในฟุตบอลเอเชียนคัพเนี่ยทาง
อืม
เอ เอฟ ซี นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ย ก็จะใช้ระบบเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติเหมือนที่ใช้ในฟุตบอลโลกนะ
ค่ะ
ระบบเนี้ยพอนำมาใช้ปุ๊บ ข้อถกเถียงเรื่องล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าเนี่ยจบเลยนะ
อืม
จบทันทีเลยนะเพราะว่า
มัน
อันนี้มันมีใช้ในเอ่อ ยู ซีแอล
อยู่
แชมป์ ยู ซี แอลก็ใช้ใช่
ด้วยไหม
อืม
อ่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่ใช้
ใช่
มันต้องลงทุนเรื่องของกล้องอะไรเพิ่มเติม
ที่ถกเถียงกันว่าใช้เถอะ
เนี่ยเขาบอกว่าใช้กล้องพิเศษสิบสองตัว อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนี่น้อยกว่าฟุตบอลโลกนะฟุตบอลโลกน่าจะเป็นสักยี่สิบกว่าตัว
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่เขาใช้มันต้องใช้จับแบบโอ้ละเอียดอะนะก็เป็นกระบวนการทำงานของระบบเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัตินะจะใช้ควบคู่กับระบบ วี อาร์ แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีภาพขึ้นมาให้เห็นนะมันจบ
อืม
อาจจะมีคาใจอยู่บ้างว่าอืมมันไม่น่าล้ำแต่แต่คือมันจบไง เพราะฉะนั้นนี่ก็เอเชียนคัพเราจะได้เห็น
ครับ
นะอืม
อืม
ไม่ต้องดูด้วยว่าผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ตีเส้นถูกไม่ถูกเพราะว่าภาพขึ้นให้เห็นเลย
อืมใจไม่ต้องมาบ่น
คือตีเส้นบางทีมันก็มันก็ดูยากนะว่าล้ำหรือไม่
เออ
เออ
ล้ำเพราะว่าจะตีให้ล้ำก็ได้จะตีให้ไม่ล้ำก็ได้บางทีอ่ะนะฮะเทคโนโลยีตัวเนี้ยดูแลเคลียร์กว่า
มันก็จะเคลียร์กว่าอะไร
เออ
อ่ะเดี๋ยว
แบบนี้
รอดูฟอร์มทีมชาติไทยก่อนกับเกมอุ่นเครื่องวันที่หนึ่ง
น่าดูนะ
แล้วก็ค่อยประกาศรายชื่ออีกทีหนึ่งสำหรับลุยศึกเอเชียน
ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
คัพแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเราจะดูเอเชียนคัพทางไหน
อืม
เออ
สุด
เมื่อวานนี้เขายังลุ้นกันอยู่ว่าไม่มีเอกชน
อืม ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้ดูนะฮะ
อืม
นะ
อาจจะต้องรอใกล้ๆก่อนดึงเชงก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นเขาอยากขายแพ็คเต็ม
ลองใกล้ๆก่อนใช่
คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
ไง
อืม
เออ
เออเราขอซื้อไลน์แมทช์ได้ไหมล่ะ
พี่ว่าบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนที่แบบเป็น
เป็น
ฮีโร่ขึ้นมา
ใช่นะฮะ
ใช่ป่ะ
มันมันมันก็เหมือนกับตอนฟุตบอลโลกแล้วก็
ยูโรตอนนั้นน่ะ
ยูโรด้วยนะ
อ่า
อ่ะยูโรแอโรซอฟอย่างเงี้ย
ยูโรซอฟแอโรซอฟ
Aerosoft
นะฮะแล้วก็คุณน็อตไง
อ่า คุณน็อต
อาเซียนแชมเปี้ยนชิพ
ล่าสุด คือมันกระแสสั่น
แต่แต่ Aerosoft นี่ประสบความสำเร็จมากนะหนูว่าทุกวันนี้คนยังจำเพลงได้อะ
อืม
เออยังร้องได้อยู่เลยอะตอนเนี้ยนะ
เออ เออ
แต่งไปแค่แป๊บเดียวอะ
อืม
เร็วมาก
ซื้อลิขสิทธิ์วันนี้แต่งคืนนี้อีกวันนึงปล่อยเพลงอะโอ้โหกลายเป็นเพลงที่แบบฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแปลกมาก
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วหลายคนก็เรียกว่าไปซื้อผลิตภัณฑ์ของแอโรซอฟมาใส่เลยนะแบบว่า
นะ
อืม
เออ อยากจะขอบคุณน่ะนะ
อ่ะเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
รอดูว่าครั้งนี้จะเป็นเจ้าไหนเป็นฮีโร่
พี่ว่าต้องมีอ่ะ ต้องมีไหมต้องมีนะต่อมันแบบ
อ่าคือคือก็ก็อยากเรียนเชิญนะเอกชนหลายๆหลายๆที่นะฮะคือจริงๆผมก็อยากดูแหละเอเชียนคัพนะฮะเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยหลายคนก็อยากดู
เออ อืม
อย่าอย่าให้
อืม
อืม
ต้องหาช่องทางธรรมชาติเลย
เออ
ใช่นะฮะโอ้โหถ้าดูลิงก์ถือแล้วเราก็หงุดหงิดนะฮะ
อืม
อืม
ดูไปแล้วก็คือกระตุกไปภาพไม่ชัดไป
จริง เดี๋ยวดิ้งหลุดอะไร
หลุดด้วย
หมุนหมุน
ไม่รู้
อืม
หมุน
เออ
อ่ะโอเค
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา